สวัสดีครับผมกลุ่ม Art Toy ครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าบัญชี Instagram นะครับ เริ่มแรกก็เราก็จะใส่ชื่อของสินค้าของเรานะครับ ให้เป็นจุดสนใจของลูกค้าแล้วก็ตั้งภาพโปรไฟล์ให้เหมือนกับสินค้าที่เราขาย และก็ลงรูปภาพเกี่ยวเกี่ยวกับสินค้าที่เราขาย เพื่อให้ลูกค้าได้มีสิทธิ์ตัดสินใจเลือกสินค้าอันนั้นๆครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรการติดต่อ ให้ลูกค้าสามารถติดต่อ หรือสอบถามสินค้าที่เราตั้งราคาขายเอาไว้ครับผม ขั้นตอนต่อไปการโพสต์ใน IG นะครับ คือการโพสต์เนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่สร้างสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับสินค้าของเรา และก็เกี่ยวกับธุรกิจของเราเพื่อให้ลูกค้าได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่น แฮชแท็ก อาร์ตทอย ครับ แล้วก็ แฮชแท็กร้านค้าออนไลน์ครับผม
ขั้นตอนต่อไปการใช้ฟีเจอร์ IG เพื่อเพิ่มการเข้าถึง เช่น Story IG ลงรูปหรือวิดีโอที่น่าสนใจเกี่ยวกับสินค้าและโปรโมทสินค้าหรือบริการของคุณ หรือจะใช้ไลฟ์สดเพื่อพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองกับลูกค้าและแนะนำสินค้าหรือบริการ ขั้นตอนต่อไปนะครับ การเพิ่มผู้ติดตาม เราจะทำการลิงก์ IG กับ Facebook เพื่อให้คนเข้าถึงได้ง่าย สามารถมองเห็นได้กว้างขึ้น
ต่อไปนะครับ การดูหลังบ้านหรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ใช้ฟีเจอร์ InSync นะครับ เพราะว่าจะสามารถดูข้อมูลการเข้าถึงหรือว่าดูสถิติจากหลังบ้านได้นะครับ
สรุปผลนะครับ การทำให้ร้านของเราเป็นเป็นที่ประสบความสำเร็จใน IG หรือ Instagram ต้องการความสม่ำเสมอ และวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับกลยุทธ์ ให้เหมาะสมกับการตลาดและกลุ่มเป้าหมายของเราครับผม